สวัสดีครับ ผมเจ้าชายน้อยนะครับ วันนี้ย่าไม่ได้มาขายกระติกน้ำร้อนนะครับ ย่าเขามาแนะนำว่ามันดีมาก เพราะว่าถ้าเราถือติดตัวไปเนี่ย มันสามารถจะใช้เป็นกระติกน้ำร้อนหรือใช้เป็นกระติกต้มน้ำร้อนด้วยก็ได้ แต่กระติกมันเล็กก็ต้มน้ำได้แค่ถ้วยเดียวครับ ย่าผมก็ติดกาแฟจะไปไหนก็ต้องกินกาแฟสักหน่อย เลยต้องซื้อกระติกแบบนี้มา มันน่ารักแล้วก็ถือพกง่ายสะดวก วันนี้ย่าเขาก็นั่งรถไฟตู้นอนแล้วก็ข้างๆที่นั่งก็มีปลั๊กไฟ ย่าก็เลยทดลองต้มน้ำชงกาแฟดูหนึ่งแก้ว มันโอเคมากเลยครับ คนที่ชอบไปเที่ยวชอบเดินทางมีไว้ติดตัวสักอันหนึ่งก็ดีนะครับ ตอนที่ย่านอนพักที่โรงแรมที่เชียงใหม่ย่าก็ใช้กระติกอันนี้ต้มน้ำชงกาแฟทุกวันเลย สะดวกที่สุดไม่สิ้นเปลืองด้วย ย่าเขาทดลองให้ผมเป็นนักรีวิวแล้วครับ ใครสนใจไปหาได้เลยใน Shopee มีขาย